สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Arsenal Hard Mode กันอีกครั้งหนึ่ง คุยก่อนเกมวันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Matchweek ที่ 2 ที่ Arsenal จะเปิด Emirates Stadium ต้อนรับการมาเยือนน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอย่าง Leeds United นะครับ เกมจะเตะเป็นคู่ดึกวันเสาร์นะครับ เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเราครับ เป็นคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์นั่นเองก่อนที่เราจะไปดูความพร้อมของทีมการจัดตัว 11 ผู้เล่นตัวจริงรวมไปถึงการคาดการณ์ผลการแข่งขันและความน่าจะเป็นของเกมนะครับ เรามาฟังข่าวสำคัญของสโมสรกันหน่อยดีกว่า ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ มีทั้งข่าวร้ายและก็ข่าวดีปะปนกันไป เริ่มจากข่าวร้ายกันก่อน เราได้ทราบกันแล้วนะครับว่ากองหน้าร่างทองที่พร้อมจะลุยซีซั่นใหม่อย่าง kai havertz ได้มีอาการบาดเจ็บหัวเข่าคาดการณ์ว่าอาการค่อนข้างจะหนักครับและส่อจะพักยาวพอสมควรทำให้ทีมงานของป๋า Andreaberta และ mikel arteta ต้องรีบประชุมเพื่อที่จะหานักเตะแนวรุกทดแทนครับและมันก็นำมาซึ่งข่าวดีครับกับการที่แฟนปืนจะได้นักเตะใหม่รายที่ 7 ของสโมสรในซีซั่นนี้นะครับนั่นก็คือการแอบย่องไปปิดดีลปาดหน้าท็อตแนมฮอสเปอร์คู่อริร่วมเมืองลอนดอนในการคว้าตัว eberezhi eze จากคริสตัลพาเลซครับราคาค่าตัวนะครับไม่รวม add-on อยู่ที่ 60 ล้านปอนด์ add-on คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ราวๆ 7-8 ล้านปอนด์นะครับดีลนี้สำเร็จอย่างว่องไวครับเนื่องจากอาร์เซนอลเคยมีข่าวกับเอเซ่มานานแล้วแต่ว่าการยื่นข้อเสนอเนี่ยยังไม่มีเป็นแบบทางการเท่านั้นเองครับหลังจากที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ตกลงอะไรต่างๆเกี่ยวกับเอเซ่เรียบร้อยพูดง่ายๆคือเอเซ่เนี่ยอยากย้ายทีมอยู่แล้วอยากขึ้นไปเล่นในทีมที่มีมาตรฐานสูงกว่าคริสตัลพาเลซครับเป็นการได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนว่าทั้งสเปอร์และอาร์เซนอลได้เล่นครับในถ้วยนี้และเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ที่จริงจังกว่าซึ่งก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บของ kai havertz และคาดการณ์กันว่าจะไม่มีการเสริมทัพแล้วครับหลังจากที่มีการต่อสัญญา leandro trossard นะครับก็ทำให้นักเตะใหม่ของอาร์เซนอลรายที่ 7 อาจจะไม่ถูกซื้อเข้ามาเพิ่มเติมเพราะว่าเรามีกองหน้าตัวเป้าที่พร้อมทั้ง2คนเลยทั้ง gyokeres แล้วก็ฮาแวร์ตแต่พอการบาดเจ็บของฮาแวร์ตหนักขนาดนี้ทำให้ป๋าแบร์ทนไม่ได้สิครับต้องรีบหาแนวรุกคนใหม่มาเลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาหน้าตัวเป้ามา backup gyokeres นะครับหรืออาจจะมีเพิ่มเติมก็ไม่รู้เหมือนกันได้ข่าวว่าโอลิวัตกินส์หรือว่ามอร์แกนโรเจอร์สของแอสตันวิลล่าก็เป็นเป้าหมายของทีมงานป๋าแบร์นะครับมีข่าวออกมาเนือยๆอยู่ไม่แน่ว่าก่อนตลาดปิดอาจจะมีดีลเซอร์ไพรส์ในตำแหน่งของหน้าตัวเป้าก็ได้ครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้เราได้ eberezhi eze มาแล้วถูกคาดการณ์กันว่าจะลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายตัวจริงตัวหลักจากผลงานซีซั่นที่ผ่านมาที่สุดยอดมากๆครับพาคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ได้ถึง2ถ้วยรางวัลแน่นอนว่าเขาสามารถเล่นตำแหน่ง playmaker ได้ดีด้วยนะครับเพราะก่อนหน้าแท็กติกของพาเลซจะใช้เอเซ่เป็น playmaker ตรงกลางแต่ช่วงหลังๆพาเลซเริ่มเปลี่ยนระบบเป็น 3-4-3 5-2-3 นะครับ eberezhi eze ก็จะถูกจีกออกไปทางซ้าย แต่เขาก็มักจะตัดเข้ามาตรงกลางแล้วก็มาเล่นตรงกลางครับ ให้วิงแบ็กฝั่งซ้ายเนี่ยเติมขึ้นมาเล่นเป็นปีกซ้ายแทน หลังจากนี้ก็คงรอเอเซ่เปิดตัวกับสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับข่าวว่าวันนี้นะครับวันศุกร์จะเป็นคิวตรวจร่างกายของเอเซ่แล้ว ซึ่งเวลาที่เมืองไทยเนี่ยจะเร็วกว่าที่อังกฤษนะครับประมาณ 7-8 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นรออีกสักหน่อยนะครับช่วงดึกๆของคืนวันนี้แหละคืนวันศุกร์ที่บ้านเรานี่แหละนะครับจะมีการตรวจร่างกายของเอเซ่นะครับถ้าเป็นไปตามที่หลายๆแหล่งข่าวได้รายงานเหมือนกันครับถัดไปเรามาดูความพร้อมของทีมก่อนที่จะเปิดบ้านเจอลีดส์ในวันพรุ่งนี้นะครับแน่นอนว่านักเตะที่ยังมีอาการบาดเจ็บอย่าง gabriel เคซุสยังอยู่ในโหมด light training เป็นการซ้อมเบาๆไปก่อนนะครับกว่าที่เจ้าตัวจะกลับมาก็น่าจะประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือว่าปลายปีนี้นั่นเอง ส่วนนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับก็จะมีอยู่ 2 รายนั่นก็คือ kai havertz แล้วก็ ben white ในส่วนของ ben white เราจะเห็นได้ว่าเขามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับที่ยังพอลงน้ำหนักแล้วก็เดินออกจากสนามได้ในนัดที่เราบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-0 แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกครับเอาเยเรน timber ลงมาเล่นแทนในตำแหน่งแบ็คขวา และเท่าที่ดูจากภาพการซ้อมของทีมแบบ open นะครับในสนาม Emirates stadium จะเห็นได้ว่าเราจะไม่พบ Ben White ลงมาซ้อมกับเพื่อนเลย แสดงว่าวันเสาร์นี้เขาอาจจะไม่พร้อมที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงครับและเยเรน timber น่าจะได้ลงในตำแหน่งแบ็คขวาคาดการณ์ 11 ตัวจริงที่จะลงสนามในวันพรุ่งนี้นะครับผู้รักษาประตูก็คงจะเป็นดาบิด raya มือหนึ่งเช่นเคย ในแผงแบ็กโฟร์ก็คงจะใช้เหมือนที่ไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยจะเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งของเบนจามินไวท์เป็นเยเรน timber ลงมาแทนครับคู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็น saliba กับ gabriel มาโกเยสและแบ็กซ้ายเป็นริคาโด calafiori นะครับจะเห็นได้จากเขาไม่มีอาการบาดเจ็บสามารถลงซ้อมกับเพื่อนๆได้อย่างเต็มรูปแบบ ถัดมาเป็นกองกลางครับตัวรับก็จะเป็นมาติน zubimendi ตัวรุกก็จะมีเดคแคน rice กับมาติน odegaard แนวรุกในนัดนี้เรามีลุ้นได้เห็น leandro trossard ลงเล่นแทน gabriel martinelli เห็นได้จากการฟิตซ้อมที่ดูเขาจะมีความมั่นอกมั่นใจรวมถึงกำลังใจที่เขาได้นะครับจากการที่ได้รับสัญญาใหม่จากสโมสรการอัปเกรดค่าเหนื่อยกว่า 1 เท่าตัวคาดการณ์ว่าทรอสซาจะรับค่าเหนื่อยจากเดิม 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์พุ่งขึ้นไปถึงระดับ 160,000 ถึง 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวและได้รับการขยายสัญญาโดยใช้ออปชั่นขยายสัญญานะครับทรอสซาจะอยู่กับเราไปจนถึงเดือนมิถุนายน 2027 กองหน้าตัวเป้าตอนนี้คงไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งวิกตอร์ gyokeres แล้วครับเขาน่าจะได้ลงเป็นตัวเป้าอย่างต่อเนื่องครับและในรายของปีกขวาบูคาโยซาก้าต้องรีบเค้นฟอร์มนิดนึงครับเพราะหลังๆสื่อเริ่มนำเสนอแนวทางของแม็กซ์ดาวแมนเยอะขึ้นราวๆกับว่าอยากให้ saka ได้ลองรีบพัฒนาตัวเองดูบ้างนะครับก่อนที่จะโดนรุ่นน้องอย่างดาวแมนเนี่ยลงมาเสียบหากยังฟอร์มไม่คงเส้นคงวาแล้วก็ไม่สามารถมี Impact กับทีมได้มากมายเป็นไปได้ว่าดาวแมนอาจจะถูกดันขึ้นมาแทน saka เลยนะครับเราต้องมาลุ้นกันครับว่าในตำแหน่งปีกซ้ายเป็นทรอสซาหรือ martinelli แต่ถ้าหากให้เดาใจ mikel arteta ครับก็คงจะเป็นเหมือนเดิมนะน่าจะเป็น gabriel martinelli ลูกรักนะครับได้ลงไปวิ่งเล่นก่อนใครนะครับจนกว่าที่เขาจะทำอะไรไม่ได้ก็จะเป็น การเลือก madueke หรือว่าจะเป็น leandro trossard ส่วนตัวผมณตอนนี้นะครับอยากให้ลองเปิดโอกาสให้ trossard ดูบ้างรวมไปถึง drop martinelli ไปเลยครับแล้วก็เป็นการลงเล่นของ trossard หรือว่า madueke หรือแม้กระทั่งการโยก madueke ไปเล่นแทน saka ครับเป็นการบีบให้นักเตะอย่าง saka martinelli เนี่ยพิจารณาตัวเองแล้วก็รีบเค้นฟอร์มนะครับไม่ใช่ว่าพอเป็นลูกรักหรือว่าเป็นนักเตะขาประจำของทีมเนี่ยก็จะต้องยึด 11 ตัวจริงไปตลอด ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงแท็กติกของ mikel arteta สิ่งหนึ่งที่ mikel arteta มีไม่เหมือนกวาดิโอล่าก็คือกวาดิโอล่ากล้าจะเปลี่ยนกล้าจะ drop นักเตะที่ฟอร์มไม่ดีครับแม้จะเป็นตัวหลักค่าตัวมหาศาลเราได้เห็นแล้วอย่างแจ็คเกรลิชครับค่าตัวระดับ100 ล้านนะครับปัจจุบันนี่โหถูกยืมตัวละโอกาสลงสนามในซิตี้แทบไม่มีเพราะว่าเล่นไม่ค่อยดีนะครับ mikel arteta อาจจะต้องเด็ดขาดแล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่านี้หากอยากจะประสบความสำเร็จเป๊ปกวาดิโอล่าไม่กังวลเลยครับที่จะดันโคพาเมอร์จนกลายเป็นดาวเจิดจรัสเหมือนทุกวันนี้จนกลายเป็นนักเตะที่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้อย่างเต็มตัวว่าเขาคือนักเตะระดับโลกการโชว์ผลงานที่เชลซีทำให้เห็นแล้วว่าโคพาเมอร์คือของจริงครับเช่นเดียวกันแม็กซ์ดาวแมน leandro trossard หรือว่า madueke ควรที่จะได้รับโอกาสนั้นเช่นกันหาก saka martinelli นักเตะชุดบุกเบิกที่เป็นตัวจริงตัวหลักมาตลอดเล่นได้ไม่ดีนะครับก็ควรที่จะลงไปนั่งสำรองได้บ้างไม่ใช่ว่ายึดตัวจริงตลอดพอเล่นไม่ดีค่อยพิจารณาเปลี่ยนตัวครึ่งหลังอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่โอเคกับแนวทางนี้นะครับสำหรับ mikel arteta จึงอยากให้เกมวันเสาร์เนี่ยเราได้เล่นในบ้านเราจะได้สร้างความมั่นใจก่อนที่จะออกไปเยือนลิเวอร์พูลในสัปดาห์ถัดไปอยากให้อาร์เตต้าได้ลองอะไรใหม่ๆครับแล้วก็เล่นเกมรุกให้เต็มสูบไม่ต้องกลัวจะหมดแรงอะไรเลยนะครับยิงให้ได้4ได้5ลูกไปเลยคาดการณ์ผลการแข่งขันสำหรับเกมนี้นะครับพูดแบบไม่เข้าข้างแฟนปืนเลยอาร์เซนอลจะถล่ม leeds united ไป4-1ครับขอเอาแบบสกอร์เน็ตๆได้เห็นเลยนะครับลีดส์มีทีเด็ดเสมอลีดส์ขึ้นมาพรีเมียร์ลีกทีไรไม่เคยขาดการสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกเลยครับลีดส์เป็นทีมที่มีระบบการจัดการที่ดีมาตั้งแต่อดีตละลีดส์เคยสร้างปรากฏการณ์อะไรต่างๆไว้มากมายครับและลีดส์ขึ้นมานัดแรกในพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ผ่านมาสามารถเปิดบ้านเก็บ3คะแนนเต็มเก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับทำให้ความมั่นใจของลีดส์เนี่ยค่อนข้างพอสมควรเลยก่อนที่มาเจอกับเราเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลจะประมาทไม่ได้และเอาอาจจะเสียประตูได้ครับแต่ความน่าจะเป็นของเกมผมคิดว่าอาร์เซนอลจะใส่เต็มสูบโดยเฉพาะแนวรุกที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ยิงประตูให้ได้มากๆเพื่อตุนไว้และสร้างความมั่นใจครับจอยเกเรส บุคาโยซาก้า gabriel martinelli ถูกจับตามองมากๆสำหรับเกมที่ผ่านมาว่าประสิทธิภาพในเกมรุกค่อนข้างแย่และต่ำกว่ามาตรฐานรวมไปถึงมาร์ติน odegaard เดแคน rice ยังไม่มีอะไรโดดเด่นหรือว่าทำได้อย่างดีเยี่ยมเหมือนที่เขาเคยทำมาในซีซั่นก่อนๆครับทั้งหมดก็เป็นความพร้อมของอาร์เซนอลก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับลีดส์ในวันพรุ่งนี้นะครับย้ำกันอีกทีว่าเตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์แฟนปืนก็จะนอนดึกอีกคืนนึงแต่ก็วันถัดไปเป็นวันอาทิตย์นะครับทุกคนก็คงจะได้ตื่นสายแล้วก็พักผ่อนกันยาวๆไม่จำเป็นต้องรีบตื่นไปทำงานนะเพื่อนๆคิดว่าอาร์เซนอลจะยิงลีดได้กี่ลูกจะชนะลีดได้เท่าไหร่ลองคอมเมนต์บอกกันทายผลบอกกันได้นะครับในคอมเมนต์นะผมเชื่อว่าประตูชนะน่าจะมากกว่า 80% อาจจะชนะกี่ลูกเท่านั้นแหละอย่างง่ายๆก็คงเสมอในบ้านของตัวเองอาร์เซนอลน่าจะเดินเกมรุกได้อย่างเต็มสูบแล้วก็จะระดมยิงจากทุกทิศทางลีดต้องตั้งรับเป็นพลวันแน่นอนครับยกเว้นว่าลีดมาสวนดีเราอาจจะแพ้คาบ้านเหมือนกับที่เราเคยแพ้กับเวสต์แฮมซีซั่นที่ผ่านมาด้วยความกดดันตัวเองครับเล่นเกมรุกไปเท่าไหร่ก็ยิงไม่ได้สุดท้ายโดนทีมผู้มาเยือนเนี่ยตั้งรับแน่นสวนกลับเร็วแล้วได้ประตูนี่แค่นี้แหละครับอาร์เซนอลที่จะแพ้คาบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทลีดครับจบลงไปครับคุยก่อนเกมอาร์เซนอลพบ leeds united ใน matchweek ที่2หากใครชื่นชอบคลิปนี้หรือชอบคอนเทนต์นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Arsenal Hard Mode แล้วก็แชร์คลิปมาให้แฟนปืนคนอื่นได้รับทราบนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ